หนุ่มกรรชัย ทำได้ สร้อยมรกต เมย์ วาสนา มูลค่า ยี่สิบหก ล้านได้คืนแล้วเซอร์ไพรส์กลางโหนกระแส เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์แห่งปีเมื่อพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัย หรือที่แฟนๆเรียกว่า พี่หน่วง ทำภารกิจสุดไวนำสร้อยมรกตเส้นเดียวในโลกของ เมย์ วาสนา มูลค่า ยี่สิบหก ล้านบาทกลับคืนมาได้สำเร็จ โดยโชว์กลางรายการโหนกระแสทำเอาแฟนๆตื่นเต้นกันสุดๆ เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากกรณีที่ ดร.เมย์ วาสนา อินทแสง นักธุรกิจชื่อดังออกมาเรียกร้องทวงคืนทรัพย์สิน มูลค่ากว่า หกสิบสอง ล้านบาท หลังพบว่าทรัพย์สินบางชิ้นที่ให้ ดิวอริสรา ยืมถูกกนำไปขายต่อและจำนำ ซึ่งหนึ่งในไอเทมที่เธอเสียดายที่สุดก็คือสร้อยมรกตสุดหรู Lotus Art de Vue รุ่น Zambian Emerald Diamond Necklace ที่มีเพียงเส้นเดียวในโลก หลังจากที่โหนกระแสเปิดประเด็นเรื่องนี้ไปเมื่อวันล่าสุด ยี่สิบ มีนาคม ซุงสตาวิน ก็เดินทางมาร่วมรายการเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางของทรัพย์สินที่ถูกขายไปโดยเผยว่าสร้อย BVLGARI Serpentine Choker Necklace ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเส้นที่อยู่ในกลุ่มของมีค่าถูกนำไปฝากขายที่ร้านจำนำในราคา เจ็ด ล้านบาท แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนอึ้งที่สุดคือเซอร์ไพรส์จากพี่หน่วง หนุ่มกรรชัยที่ได้นำสร้อยมรกตของเมย์ วาสนากลับคืนมาได้สำเร็จภายในเวลาเพียงข้ามคืน โดยเปิดกล่องโชว์กลางรายการทำให้แฟนๆคอมเมนต์กันรัวๆเช่น สุดยอด ไวที่สุดในประวัติศาสตร์ ดีใจเหมือนได้คืนเอง กรรชัยควรเปลี่ยนนามสกุลเป็นกำเนิดเพชร และอีกมากมาย งานนี้ต้องบอกเลยว่าโหนกระแสทำหน้าที่ได้ไวและเด็ดขาดมากและพี่หน่วง หนุ่มกรรชัยก็ยังคงเป็นนักข่าวสายลุยที่จัดการเรื่องราวให้กระจ่างได้ไวที่สุดในวงการ